โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ครับอยู่กับผมนะครับ BlueJame นะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับใน Minecraft ที่มีชื่อว่า Pocket Edition นะครับผมในเวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผม ขอโทษมาณที่นี้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบชื่นชอบอ่า อ่า การที่เล่นในมือถือกระตุกกระตุกนะก็ขออภัยมาณที่นี้ก่อนเลยนะก็คือว่าคอมผมมันเริ่มจะพังแล้วนะก็มา ไม่ไม่ได้เริ่มจะพังหรอกมันพังแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน episode แรกเลยนะครับขั้นแรกนะครับผมมาถึงก็ตัดไม้ก่อนเลย ค่อนข้าง lag หน่อยนะผมโทรศัพท์ผมมันไม่ lag ตลอดนะ ถามว่าถามว่าอันนี้ตัวแท้หรือตัวเถื่อนนะครับเป็นตัวแท้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่สามารถ login ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผม อ่า เดี๋ยวถ้าผม login ได้ทุกคนก็จะไม่ต้องมาดู เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า skin สตีฟอย่างนี้ต่อไปนะครับผม คือตอนนี้ผมแก้ไม่เป็นนะ อ่า episode แรกผมขอ ตัดไม้ไปก่อนโอ้ย แป๊บนึงมามันเร็วเกิน โอเค เราผมขอตัดไม้ก่อนนะแล้วค่อยเอาลงไปในถ้ำนะ ตอนแรกเราก็ต้องหาถิ่นฐานสร้างบ้านเราก่อนนะ โอ้โหแล้วเราได้ซีดมาค่อนข้างแย่เลยนะสำหรับผมนะผมไม่ชอบเลยนะไอ้พวกโอ๊กอะไรพวกนี้ไม่ใช่โอ๊กสิอ่าไอ้พวกต้นเขาเรียกอะไรต้นอะไรวะ อ่าสครัชมเอ่อสักอย่าง โอ้แต่ มีน้ำแข็งตรงนี้ด้วยมีน้ำแข็งอ่าที่ไม่มีวันละลาย ว้าว โอ้ก็กว้างอยู่เนี่ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันยังมีต้นไม้อย่างนี้ด้วยเหรอ ถามจริง ทุกคนครับผมเห็นผีทะเลครับ ว้าว น่าสนใจซะยิ่งกระไร อ่าผมไม่ชอบเลย ขอปรับก่อนนะครับปรับเป็น Pocket ไม่คลาสสิกเอาแบบคลาสสิกไป เออค่อยดีขึ้นหน่อย โอเค อ่าทำการครับเป็นทางด้านของ โต๊ะนี้โต๊ะครับ วางโต๊ะครับแล้วก็ทำอ่าทำขวาน ทำแอค แล้วก็ทำทรงไม่ใช่ <laughs> คนละอย่างคนละแบบคนละแบบ โอเค เออ ชึบชึบ ไปเราไปฆ่าผีทะเลตรงนั้นเนี่ย อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไม่นะผีทะเล ผมเจอนางเงือกด้วยครับทุกคน นั่นว่าผีทะเล ทุกคนผมเจอนางเงือกน้อยด้วย มันคือตัวอะไรวะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ขุดต่อกันก่อนเลยนะ ก็คือ อะไรวะเนี่ย โทรศัพท์ผมค่อนข้างแหลกนะครับ ขออภัยด้วยเลยนะ เป็นรอบที่สอง ตอนนี้ ผมไม่พร้อมอะไรสักอย่างนะ คอมไม่พร้อมอะไรก็ไม่พร้อมนะครับ เล่นอะไรไม่ได้เลย เล่นได้แต่มือถือช่วงนี้ เสียงตีนเลย นี่ ว้าวโอ้โห double ไม่ นึกว่ามี looting เฮ้ย เราไปกดโดนตอนไหนอะ มันชอบกดมือไปโดนเองนะ โอเค เฮ้ย เราเจอตะภาพน้ำ ไม่ใช่ นี่มันเต่า โอเค ขุด เฮ้ย อย่าย่อสิ เฮ้ย อ้าว ขุดมาแล้วก็วางอีก เฮ้ย ผมว่าผมก็ไม่ได้กดโดนนะ โอเค แล้วก็ไหนวะ อันนี้ด้วย เป็นอาหาร โอ้โอ้ย อาหารทำพิษ โอ้ย อาหารทำพิษ อย่าทำอะไรอย่างนี้สินาย ให้มันช่วงจริงเลย ลงล่างครับ ต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่า หิน โอเค ตอนนี้ลูกตา ปึ๊บ ลงถ้ำกันเลย โอเคขุดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ขุดข้างๆมั่ง ผมลืมเปิดพิกัดอะแป๊บนึงนะ ตั้งในเกมได้ไหมเอ่ย โชว์อันนี้ อ่ ฟึบได้มาสิบเจ็ดอันครับผม ขุดไปด้านข้าง นิดนึง ผมว่าเล่นในมือถือค่อนข้างลำบากเออเออ อืม auto jump auto jump โอเค โอ้ข้างบนมัน lag นะข้างล่างไม่ค่อย lag เท่าไหร่ ทำเป็นที่ขุดเหล็กมาแล้วก็ทำเป็นอ่าเตาเผา เตาเผาเสร็จแล้วเราก็เป็นเตาเผาเนื้อ เตาเผาเนื้อก็เอาเตาเผาธรรมดามาด้วย โอเคแล้วก็ไม่มีแล้วละ เก็บนี้ลงไปลงไปข้างล่างเลย เออมันไปขุดโดนเลย เอ้ยผมเราจะทุกคน แต่ผมต้องหาสิ่งที่เรียกว่า ไม่ใช่แกะหมา เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยมองทำพรึ มอง ตีมันไม่โดน โอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวมันแดก เดี๋ยวมันแดกขาผมเดี๋ยวมันล่าขาผมไปกินไม่เอา จะเดินตามลงมานะ ทิ่มหน้าให้ ฮัลโหลทาน ตอนนี้ผมต้องการถ่านนะ ไม่ใช่เป็นคนไม่เอาถ่าน ถ่านอยู่ไหน โอ้โหมืดมาก โอเค ถึงเวลาต้องทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง เอ่อ แยกยังไงอะ เอา เราจะอ๋อโอเค แยกอย่างนี้นี่เอง แยกชึกแยกปึ๊บปึ๊บเออโอเค เผา ถ่านเลยจะมืดแล้วทุกคนแป๊บนึงนะปิดปิดทางดูกัน นี่ไง
เจ ข้ากับตานะ
อืม เฮ้ย ทุกคน เราได้ถ่านมาแล้ว เรา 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 เราได้ถ่านมาแล้วครับทุกคน โอเค เอ่อ ถ่านอีกสักอันหนึ่งพอ โอเค เลิกเผา มาให้มันเผาให้หมด แล้วก็ทำถ่านอันนี้เป็น ทอช นะครับผม โอเค ถามว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้ เพราะเรายังไม่มีถ่านเนี่ย เราก็เลยต้องเผาไอ้นี่ไม้ไปก่อน ให้มันเป็นเชื้อเพลิง เราจะมี เออ ทุกคน เราเจอเหล็กแล้ว แก้ว หนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่วะ สาม สี่ ห้า โอเค ห้า หก โอ้ หกก้อนเลย ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเค เอานี้อุดรูกัน ถึงตัวอะไรวะ โลมาเหรอ อุดลงไหมครับ ฮัลโหล ทาน Where are you? เออ มันใส่ไว้ที่มือได้ไหม อ๋อ ใส่ได้ โอเค เอา ใส่เข้าไปสิ เฮ้ย นายถือได้แต่โล่เหรอนาย สตีฟ ไม่เหมือนในคอมเลย มันต้องถือได้ดิ อะไรวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ กดต่อไปเรื่อยๆอืม ไม่เหมือนก็ทำ ไม่เหมือนก็ทำ ไม่เลยวีนก็ทำอะไรก็ได้ ไม่ทำก็ทาน ฮัลโหล ฮัลโหล เออ ไม่มีเว้ย อะไรวะนี่ ทำไมไม่มีฐานเลย แม่ ที่ไม่ต้องการนี่เจอเยอะจังเลย ที่เวลาต้องการนี่มันไม่มี โอ้ ความรวดเร็วเป็นไงล่ะ ดังสายลม นี่ ขุดทีได้ฟินเลย ฟิว ฟิน สักอย่าง โอ้โห ขุด gravel ได้ flint อ่า ขุดวิด โอเค ขุดต่อครับ วันนี้ก็ part นี้ก็ลงเหมืองอะ เฮ้ย กดผิดอีกแล้ว เฮ้ยถ้ำ where are you นายอยู่ไหน ขึ้นบนกัน เผาแร่กันนะ เออเราจะเผาไปทางด้านของเจ้านี่ โอเค แล้วก็ลงถ้ำต่อ นี่ไงทาน อ้าว แตก ช่างมันกัน เจอละ นี่แหละครับของดี แล้วเจ๊เลเวลเท่าไหร่เอ่ย ว้าว เวลหนึ่งละ ไม่ใช่เวลหนึ่งจะเวลสองละ ปึ๊บ ปึ๊บ เวลสองแล้วทุกคน น่าถึงเวลสามนะ สองนิด สองกับอีกนิดนึง ฟึบ ไม่ได้ ฟึบ ได้ ฟึบ ได้ เออ ดี มาเรื่อยๆ ฟึบ ได้ เอ้ย อย่างเงี้ยล่ะ ดวงนำรถอะไร นี่ไงได้อีกแล้ว เวลสามไป เจอเวลสามแล้วทุกคน ปักช็อต โอ้ สิบเจ็ดอันแล้วครับ เวลสามแล้วทุกคน ไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ โอ้โห เอาแก้วเลย แก้ว นี่ไงล่ะ โคตรเท่เลย โอ้โห เวลสามในวันแรกเว้ย เอาเรื่องนะ เออ แตกหมด เจิง เอา นี่ไงฐาน นี่ไงฐาน เอ่อ นี่ตาหรืออะไรวะนี่ นี่ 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 นี่ตากูใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ทุกคนมีผิดพลาดกันได้ครับ เตผิดพลาดบ่อยนะ อายเขา เออ มันก็มีแค่นี้จริงๆแหละทุกคน เออ ไม่น่าทำไมผมถึงไม่ค่อยสังเกตมัน ก็แปลว่าผมรู้ไงมันมีนิดเดียว เออ ตาเรากูแท้ด้วยนะ แป๊บนึงนะ เออ ยังไม่ต้องใช้หรอก ลงถ้ำกันต่อ เพราะเรายังไม่เจอเพชร ผมจะคราฟที่ขุดเหล็กครับ ไม่ใช่หรอก เราก็ขุดลงยาวๆเลย เดี๋ยวตรงวัยสิบสามแล้วเราตัดคลิปมาเจอกันแล้วครับ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ทุกคนผมเจอถ้ำ ว้าว เยเจ ผมว่าเราต้องเดินเข้าไปสำรวจกันแล้วครับ Yeah โอ้ย yeah มืดจังเลยอ่ะ มันนี่มืดจังเลยอ่ะ เสียงมันหนูเลยเมื่อกี้ หนูร้องงี้เหรอวะ โอ้ เรากำลังรวยครับทุกคน เรากำลังรวยเลเวล ถ้าเราไม่ตายนะ ผมจะพยายาม save ชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด ถ้า creeper มาผมจะวิ่งสับตีนแตกเลย เย้ แตก แตกต่อหน้าเลย แตกเข้าหน้าเลยครับทุกคน อะไร พัวไง คิดมากเราอะ หมกมุ่นนะ นั่น นั่นคือเหล็ก This is a เหล็ก โอ้ย ได้มาห้าชิ้น อ้าว ฐานเราออเนี่ย ผมว่าในถ้ำนี่แหละ safe zone เราปลอดภัยสุดแล้ว ไม่ใช่ปลอดภัยสุด ไม่แหลก คอมก็แหลก โทรศัพท์ก็ยังแหลกอีก โอ้โห เจริญจริง ไม่เวลหกแล้วครับทุกคน เราคงจะเวลเจ็ดเร็วๆนี่แหละ อย่า เอาไปกดยอดทำไมอ่ะ ไม่ตันใช่ไหม ไม่ตัน ถ้าตันนั่นมันพันกิโล ไม่ใช่คนละตันกันแล้ว เฮ้ย ชาน This is a ถ่าน ข้างใต้ผมจะไม่ได้ขุดนะ โอเค ไป ผมขี้เกียจมานั่งขุดครับ ไม่ใช่หรอก โอ้ย แร่ใหม่ แป๊บหนึ่ง กดย่อก่อน เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน นั่นมันเลสโตนใช่ไหมน่ะ ลงไปเลย โอเค ต่อบล็อก เราจะไปเอาแร่ใหม่ ข้างบนมีทางไปต่อไหม ไม่น่ามีเว้ย หรือเปล่า ปักช็อตดูสิ เพื่อความ confirm โอเค ไม่มี ฟึบ ฟึบ โอเค ทำการปักช็อตก่อน แล้วก็ ขุด ปึ๊บ มันทะลุลงไปเลย โอ๊ย คน เราเจอเห็ด เห็ด อุ๊ย ไม่ใช่ อย่าผวนนะ เอ่อ ไม่ เราไม่มองหน้านายเว้ย อย่ามองหน้ากู กูตบ อย่ามาร้องเสียงแถวนี้นะ ไม่ได้วิวด้วยเว้ย ต้องเผาอย่างเดียวเลยถึงได้วิว อย่า ปล่อยอย่า นั่นมันเรดสโตน นั่นมันลาปีสเว้ย อ้ายดูเหมือนว่า อืม จะต้องพูดคำนี้แล้วสินะ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ เชี่ย ไอเด็กเป็ด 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 ไม่ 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 อะไรอ่ะ แค่มองหน้ามันเอง เอาไอเด็กเปรต อะไรวะ โอเคครับผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยวผมลงไปหาของแป๊บ จุกรู